ท่านต่อไปคือท่านซีมา จากอุดรนะครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สามนะครับ
ซีมาอุดรนะคะ วันนี้ได้มาเรียนรู้
เยี่ยมชม
เยี่ยมชมนะคะ
เรียนรู้จากมวยไทยวอสาครทิศนะฮะ
ค่ะ อยู่ที่
ค่ายมวย
ค่ายมวยนะคะ
วอสาครทิศนะครับ
วอสาครนะคะให้ คุณพี่บอกว่าเราเป็นสตรีเราต้องป้องกันตัว
สตรองใช่
เราอ่อนแอ
ต้องอ่อนแอ
เนาะ เราจะไปไหว้ครูก่อนนะคะ
คลิปต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปครับ เชิญ ซีมาจากอุดรนะครับ คนนี้ไม่ธรรมดานะครับจับคู่กันให้มองไม่ธรรมดา โอเค เชิญเลยครับท่านซีมา ก้มก้ม นี่ เอาละ
ไปเดี๋ยวไปยืนไหว้ครูเลย ยืนไหว้ครู ต่อไป
เท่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 
ขึ้นหน้าไหน
เดี๋ยวเราขึ้นมาหน่อยเราขึ้นมาหน่อยให้เสมอกันเสมอกันเสมอกัน
คู่กันได้ขนาด
จับคู่กันให้มอง
จับคู่ให้มองขนาดนี้สวย โอเค แล้วก็มองดู
ช้าช้าช้าสวย เริ่ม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  สวยแล้วสวยแล้วดีแล้ว
เอาค่ะ
เท้าเท้าซ้ายไปหน้า
ขาขวาขาขวา
เท้าซ้ายซ้าย
ซ้าย สามรอบสามรอบสามรอบ
หมุนหลังเข้าไปเลยลงมา เดี๋ยวเอ็นตัวนั่งข้างหลัง
เดี๋ยวเขากันช้าช้าหน่อยได้
นี่กลับหลังหัน
กลับหลังหัน
กลับหลังหันไม่ได้ เจ็บเข่า เหมือนเดิมค่ะ
สู้ไม่อยู่หน้าเลย
ทำไม่ไหวแล้วเจ็บขา ทำมาทั้งวันแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้แล้วเราเป็นคนนำเราเป็นหน้า พยายามออกตัว
ไปเรื่อยไปเรื่อย
สองสาม
ครั้งสุดท้าย สองสาม หันไปด้านซ้าย เอาขาซ้าย
เอาซ้ายมาหน้า
ขาหลังขยับด้วยครับขาหลังขยับด้วย ตาเหมือนคนมาก
ตัดหลัง
ได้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 ดีแล้วเออ
แล้วก็ขาของแม่ ก็คือจ้องตา พยายาม
หนานถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยอย่าใกล้กันมาก ถอยหลัง ให้จังหวะช่วงได้
ทุกคนเดินมาที่มุมมุม
เดินหน้าให้ช่วง
สาม
เออ
เยอะกว่า พยายามมาข้างหน้า
เออ ใต้ทีไฟใต้ทีฟาที เออใต้ทีฟาทีเออ เออ เออ เออ
พยายามมาข้างหน้าให้ทำเหมือนเดิมค่ะ
ช้าช้า
พยายามไป
ช้าช้า
ด้านซ้าย
เราไม่ต้องรีบ ไม่ได้เร็วมาก
มันยัง
สอง
มันยัง
ดีดีดี
สาม
เออ
สี่ครับ ด้านสุดท้าย
เออ ได้ได้ได้ ใต้ทีฟาที เออได้ได้ได้
ทุกคนถอยหลังกลับหามุมตัวเอง ถอยหลังเข้ามุม
เออเข้าไปทำให้จะถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง เอาลงถอยหลังมา
ถอยหลังเข้ามุม
ถอยหลังถอยหลังมาที่ถอยหลังมุมนี้
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเข้ามุม
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังหันหน้าออกถอยหลังมา
ถอยหลัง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 เข้ามุม
ถอยหลังแล้วแบบนี้เลย
ถอยหลังมาก้าวสามถึงค่อยๆก้าว
อย่านะหันหน้าไปถอยหลังถอยหลังเข้ามุมอ่ะ
หันหน้าหันหน้าหันหน้าก็นั่นแหละถูกแล้วถอยหลังไป
ทีนี้
ได้
แทงสองครับ
เรียนมือแล้ว
ยิง ดอกแรกครับ
ดึงมาดึงมาหลัง ดึงมาหลัง เอา มองว่ามัน
อ๋อไม่ได้
น็อกร่วงหรือเปล่า
รอบนี้
เอา
แล้วยกขาขึ้น
ยกขาขึ้น
ก็เอามาวางไว้ที่คันเบ็ดเสร็จแล้วก็ปล่อย
ดึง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 แขน
เอามองยก
ให้มองมองว่าได้ตายไม่ตาย
ไม่โดน หันเข้ามุมเลยขอพร
เข้ามุมเข้ามุมขอพร
เข้ามุม
เล่ากับขอพร เล่าเข้ามุม
ปล่อยเข้ามุม
เล่าเข้ามุม
ขอพร
นั่นแหละถูกต้อง
เธอ หายังยิงประตูอีกรอบ
เอา หงทองดูต่อ
คือมาขอโดนแท้
ดึงมาละทุบขึ้นมา
มองดู
มอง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 
พอเจอแล้วให้พยักหน้า
มอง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 
ก็ หันหามุมแล้วก็หันหาคู่ต่อสู้แล้วพยักหน้าสองครั้ง
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
ไปแล้ว
เอาได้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 
เอาแล้ว
ได้ได้
ขอหลักเป็นลูกศิษย์ด้วยค่ะ ขอวิดีโอได้หน่อยนะคะ วิธีป้องกันแบบนี้แบบไหนคะเอา stop
ลูกสอนอะไรสอน
สมมติเวลาเตะ
ทีละคนทีละคนทีละคน
มา
ตี
รวมทีละคนอ่ะทีละคนให้เขาฟังแล้วก็เราต่อยเขาเตะอะไรให้เขา
รับ
เราแค่ปัด
ฟังเนี้ย ทีละคน
ต่อยมา
ทีละคนต่อยไปให้
ต่อยมา ให้ปัดลง
ตกลง
เนี่ย
อ่ะพี่มานี่ พี่ว่าคู่กันดูเลยเดี๋ยวจะทำตาม
เวลา เขาต่อยเราอะน้องแหม่มเราถ้าเราไวเรา
หรือว่าถ้ากลัวปัดไม่ทันให้ชักขาหลังลงแล้วเลื่อนหน้า
ตบ ปัดมือเรา
โอเคไฟ
ชักขาหลังลงเนี่ย
ลองดูสิ
ปัดมาให้หนู
โอเค
ให้ปัด
โอเค
ปัดไปข้างตัว
โอ
ข้างตัว
เราข้างตัวข้างตัว
แล้วต่อยไปข้างซ้ายปัดข้างขวา
โอเค โอเค โอเค
ซ้าย
โอเคขึ้นหน้าไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวเราขึ้นมาหน่อยเราขึ้นมาหน่อยเลยให้เสมอกันเสมอกันเสมอกัน
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังไป ให้เขาคู่กันได้ขนานกัน
จับคู่กันให้มองเท่ากันน่ะ
จับคู่ให้มองขนานกันเนี้ยสวย
โอเคนะ
แล้วก็มองดู
Thank you เริ่มครับ
ถ้ากลับไปสวยหน่อย
ไม่หรอก
เราก็ได้
ยาวอยากกลางมากนะอย่า
มาเรียนรู้นะคะ มวยไทย
ได้
ที่ค่ายวสาครฤทธิ์นะคะ มีความคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ถึงไม่ได้ไปใช้ประจำวัน แต่เราถือว่าเป็นกีฬานะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สู้
ซีมาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะซีมาอุดรขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณและอย่าลืมนะคะ มาเล่นกีฬาด้วยต่อยมวย เดี๋ยวเราจะไปไหว้ครูก่อนนะคะ
คลิปต่อไปค่ะ